แซ่บซี้ดปากเจ่อมาแล้วจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับน้องบีแหมละเจ้า วันนี้น้องบีจะปามากิ๋น น้ำปลาร้าแม่อีพิม ราดกับหนวดปลาหมึกแซ่บๆ เลยเจ้า มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า น้องบีจิ้มน้ำก่อนเน่อ เหมือนเดิมเจ้า แม่น้องบีเยียะหื้อเหมือนเดิม สุดยอด ลำ ลำ หนวดปลาหมึกใหญ่ๆ เลยเจ้า อร่อย ลำมาก อร่อยมากครับ ลำขนาด น้ำปลาฮ้า นี่ปรุงแซ่บๆ กิ๋นกับปลาหมึก เข้ากั๋นสุดยอด เลิศ ดีมาก เนาะ อร่อย สุดยอดเลยเจ้า มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า หมด ก็งามเนาะ อร่อยมาก อร่อยเลย หอม อร่อย ปลาหมึกนี่แม่น้องบีเอาไปลวก แล้วก็น็อกน้ำเย็น น็อกน้ำแข็ง มันจะกรอบกรึบกรึบกรึบเลยเจ้า ไปกาดมา ได้ปลาหมึกสดมา สดมาก อร่อยมาก ดู เอา พอหนวดมานะ ปะโถ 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 ธัมโมสังโฆ ปะละ อี่ป้ออี่แม่เฮ้ย หนวดใหญ่ใบใหญ่งาว มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า เฮ้ย นั่นน่ะ ฟิน สุดยอด น้ำ บ่มีกำบรรยายใดๆ เลย เหมาะ มัน เนาะ อ๋อ สุดยอด เอาละเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาปิดท้ายกั๋นกำใหญ่ๆ เน้นเลยกำนี้ สำหรับใผตี้ชอบคลิปน้องบีนะเจ้า น้องบีฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อน้องบี เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องบีตวยนะเจ้า มา เฮามาปิดท้ายกั๋นกับกำนี้เลย โอ้ย อร่อย อร่อยมาก อื้อหือ อ้วนๆ เนาะ ก็แน่นอน อื้อหือ แจ๋งเลย กรอบ ลำ มีความสุข สำหรับคลิปนี้น้องบีขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย